คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาภาษาและวัฒนธรรม เรียน 4 ปี ปี 1 เรียนวิชาพื้นฐานทั่วไปเรียนเหมือนกันทุกสาขา เช่น จิตวิทยาภาษาอังกฤษ ภาษาไทยในด้านภาษาและการสื่อสารเน้นการฟังพูดอ่านเขียน ปี 2 เริ่มเรียนในหมวดวิชาเฉพาะเข้าสู่วิชาด้านมนุษยศาสตร์ เช่น วิชาวรรณคดีการเขียนเรื่องความภาษาอังกฤษ เพื่อการพูดนำเสนอ และเรียนวิชาเอกของสาขาที่ได้เลือกไว้ ปี 3 เรียนลึกลงไปเกี่ยวกับภาษาศาสตร์ ยกตัวอย่างมนุษยศาสตร์สาขาอังกฤษ เน้นศึกษาทักษะการเขียน เชิงวิชาการระบบไวยากรณ์ภาษาอังกฤษ รวมถึงวิชาวรรณคดีเพิ่มเติม ทั้งร้อยแก้วร้อยกรองบทละคร ปี 4 เรียนวิชาการวิจัยและกระบวนการวิชาเลือก เทอมแรกจะได้เรียนวิชาวิจัยและกระบวนการวิชาเลือกตามความถนัดและความสนใจในด้านทักษะการสื่อสาร ภาษาศาสตร์วรรณคดี เทอม 2 ทำวิจัยค้นคว้านำเสนอผลงาน จบไปทำงานอะไร นักวิชาการทางภาษาไทย นักวิชาการสำนักงานครูในสถานศึกษานักพูด นักประชาสัมพันธ์ นักเขียน